ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหาร เย็นเชฟพลแล้วนะครับ วันนี้เป็นผัดหมี่โคราชนะครับ มาดูกันเลยนะฮะ ใส่เลือดไก่นะครับแล้วก็ ถั่วงอก ต้นหอมผักชีนะครับ ผัดแบบบ้านๆอ่ะ เชฟพลนะครับ ไม่คุยเยอะนะครับแดกเลยนะฮะ ผัดหมี่โคราชนะครับก็ ปรุงเครื่อง เรียบร้อยแล้ว ใส่เลือดไก่นะครับ อืม เส้นของเขานี้เป็นเส้นเล็กนะ อือหือ เส้นนี้เหนียวนุ่มนะ ปรุงเครื่องกำลังดีเลยนะครับ อือหือ อือหือ ใส่ถั่วงอก เลือดไก่ มันเป็นหมี่โคราชสำเร็จรูปนะครับ ที่เขาทำมาแล้วนะครับ มีน้ำซอสมาด้วยนะครับมีเส้นเล็กมาด้วยนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ผัดแล้วก็แดกเลย อือหือ ลงตัวสุดๆนะครับ ใครไม่ใส่เลือดไก่ก็ ใส่หมู ใส่ปลาหมึก ใส่กุ้งก็ได้นะครับ แต่ผัดหมี่โคราชจริงๆนะครับ เขาจะไม่นิยมใส่เนื้อสัตว์นะครับ จะใส่ปลาผง แต่ใส่เลือดไก่นี้ก็โอ้โห เข้ากันดีนะกับถั่วงอกนะฮะ อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปนะครับ การทำกับข้าวไม่มีกฎเกณฑ์ บอกได้เลยนะฮะ อร่อย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เชฟพลด้วย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย